มาพี่น้องครับสุขสบายดีกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ชวนลูกอยู่เถียงป่าคือเก้าพี่น้อง
เออหยิบออกมา มันก็ต้องให้ลูกอีก
เจอกระโตกบ่ กระโตกแบบกระโตกให้กระโตกมันหรอบ่เออ
อืม
เนาะ
คือไทยอีก
เอาแล้วแต่ละ ฮะ เอา อันนี้ไม่แข็งพี่น้องเอ้ย
มาของมันจังดิบ หมูอยากก็คือ
เพิ่นจะกินหลายแล้วเด้อมันแข็งดิบมันเด้อ
ไอ้เพียง
มันสิเผ็ด
เพชรกระยาม
ว่าเป็นห่วง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาหน้าหมูมิตรบาท
เพราะเป็นห่วงแล้วก็มันเผ็ดนะ กินต้นหนึ่งท้องโตก็พอ
อืม
เขายังหาได้อยู่เนาะยามนี้เนาะ
อืม
จะชุกบนนี้จะชุกด้วยเนาะ
ให้พร้อมมาส่งเลยเถอะ
อืม เรามาแล้ว
ยังอือ
และ และไปซื้ออันนั้นได้ใช้ใช้รถ ใช้รถลาวบ่เมื่อ
อืมยังเนาะ
รู้ว่ารถเราแก่บ่ไหวว่ามันหลายบ่บ่
หลายเลยแกได้บ้าง
เอารถทางเมืองก็ได้ซื้อถ่านมาเลย
อืม
ถ่านเบิดแล้วเนาะ
อืม
มีแต่ให้รับป้ารถท้ายไว้นี้มาแล้วกันเนาะ
อืม
ไปก็คือคนร้ายเขา มีบางคนบอกว่า สะพอนก็บ่สร้างเฮือนให้แม่เนาะนี่แหละพี่น้อง คอยทางไปทีละน้อยเนาะ นี่เลยซื้อบานประตู เพราะว่า ให้พ่อสะพอนเฮ็ดเองนะพี่น้องบ่ได้จ้างสร้างเพราะว่า มันแพงค่าสร้างเท่านี้ ชื่อมาแต่เรืออย่างแล้วก็ให้พ่อสะพอน แบบเฮ็ดเองนะ แพ้บ่เฮ้ย
อืม
อยู่ตู้เย็นมีน้ำเย็นบ่
มีไปเอามาแป๊บหัวมันก็อยาก มันไม่อยากว่า
นี่ใช้
ห้างท้องอะไร
โอ้ยตัวเดียวเนี่ย
เออ
โอ้ยเข้าไหม
เอ้ยเอามายังกิน
ต้องไปแช่อีก เบิร์นทำไม เจ้ามาเท่านั้นบ่
น้ำใหม่ใจ
ทำไมมาจะเห็นป่าบ่นะ
อืม กากกับซ้ำเนาะ
เออ มัน
เพราะว่าก็ทำเคยของหมอมัน
เพราะว่ามัน
นะ
ปลายมันน้อยเดียวนึงบ่ ก็ตัดมายาวโพดแล้วก็ป้องเผาบ่ อย่าชื่อแพงตัวเผากัน เพราะว่าปลายมันเพียงนี่เขาตัดมาปิ เผาเห็ดแต่มันคือใหญ่เด้
บ้ามันก็ได้ได้อยู่ แต่ว่าเราใส่ถุงไว้ เราใส่ถุงไว้ให้ให้มาแขวนไว้อยู่เรือนเอา
อืม
ตูเสือกความเกิดกับแขวนไว้
อืม
ไว้กินเนี่ย
เห็ดน้ำมันหง
อืม ไว้สุกกินน้ำเนาะ
งามนี่เนาะ
อืม
แพงไปหนึ่ง เขาคือจะบุดน้ำมันกินเนาะ
อืม
พอเยือนลังนักอะมีเนาะ กอเยือนลังนึงก็มีกอ
นี่ก็จะไปห้างเพื่อนน้องเนาะ
ทางไหนอีแม่
ทางใครไหม ก็แจ๊กแค่อีทอดวง
มันจะมันแรกมันแรกจังน้อยนึงเลยครับกะ เอาเอาเพื่องเมื่อโอบมันหดมันพอเมื่อเลย เนาะ ทำจะกิน
อืมเผ็ดละบัน เผ็ดแมงแข้งเลย
แน่ คอยบอกแล้วคอยเป็นห่วงเลย ความความเป็นห่วงจากป่วยเพชรเห็นปะ
มันยังบ่แก่บ่แซ่บ มันแซ่บไปแล้ว
ท้องมันยังบ่มีหยังเนาะ
อืม มันกินมาผู้เดียวเฉยเนาะ
เนี่ย
น้ำต้มน้ำใหม่เก่งเลยเพิ่น
อืม
เต็มมาเออหลาน
ของหมักเหรอ
เพิ่งมอง
อืมเอามันบูบูดก่อนนะ
บูดจังนะมันเลยบูด
บอกแบบเขามีหลายนะ ของหมักขอให้เขามันบูดก่อนก็กินเรื่อยๆแล้ว
ทางเมื่อบันยาประคำทีนั่น
อืม
อันหน่อไม้เราเว้าหน่อไม้ไหลนี่เขาขายทงละสิบ
อืม
แต่งอกงาม
บ้านใด ทางนั้นบ่
ทำบันบันเก่า
อืม <coughs> ทางลงมาตะเวียงกันทงละสิบกันเนาะ สิบทงละเศร้า
จักจะมาจากน้องหรือเปล่า
อืม
น้องเบยโทรถาม ก็ให้ป่ามักหลายๆเติบมันเกลือ
อืม
ให้เรามักถึง ลุงหมดบ่มักคนเก่า
อืม มันคั้นกินแล้วมัน คั้นปากมันกัดงงงิก มัน
จะแพ้อันนี้
มันเป็นมะเขือคืน
จะแพ้
มันเป็นมะเขือคืน มะเขือยังกะคั้นมะเขืออ่อนกะคั้น มันคืน ก็เอามาแต่ใช้นี่
มาเตือนเฮาเนี่ย
เงินแล้วนะ
จนว่า
อยู่ในสวนข่อยบ่เป็นเลยวะ
อืม
อ่า กินข้าวกับต้นกัน
หมดแล้ว มาปรีไปแล้วยังถือมาเอง เป็นมันได้เข่าเนาะ
อืม
ขี้ดื้อเลยมึงเมื่อเช้านี้จะหูบ่ ตีนมันเหยียบหน้าโคโลด
อืม
อ้าว คนบ่ให้มันออกมานอก
อืม
คนบ่ให้มันมาขึ้นบอลทางออกอะไร
แตะมึงก่อนจะมันเผ็ด
มันเฮ็ด ตีนมันเหยียบหน้าโลด
อืม
มันจะอยากหาย แต่ก็เห็นยังมันบ่ได้
ลูกอย่าไปตีกันได้มันยังหน่อย
ให้ชีจะตีมันฮะ มันก็ตีมันก็ตีมันจะเฮงแหละ
อย่าตีเห็นว่าจะเป็นแม่เลี้ยงอ่ะ
หาง เป่าให้เมีย จะมาเมียกับไปหาผัวใหม่ ถ้าลูกไปหาผัวใหม่ป้าหัวบัง
จะเป็นแค่แม่เลี้ยงเฮ้ย มันไม่คิดเอาลูกเข้าไป
หืมคอย เจ้าห้ามผมไม่สิ้น คอยไม่คิดทุกอย่างเพราะว่าคอยเป็นแม่มัน ฉันจะกินแหละเสียหายหรอก
เฮ้ยบีบน้ำใช่ไหมอ่ะ
ฉันจะกินเสียหายหลาย
จีจะหายยัง คอยหักออกมาคอยก็แกะคอยก็แตะบังก่อนคำเพชรคอยก็ให้เจ้า สิหายบันไดวะ คำว่าบ่เพชรคอยก็กิน คันคอยยำแล้วมันเพชรคอยก็ ทมทิม หักคือจะบ่เพชรดอก เอาตู้ไว้หน่อยบัดนี้
ไปขัดตัวไว้ป้าบัน มัดในเด้อหูมันค่ะ ปาก
มือเจ้าเป็นเพียงจังบาทเฮ้ย
อืม
มือเจ้าเป็นเพียงจังบาท
ถึกน้ำ
หืม
ถึกน้ำ
อืม
ถึกน้ำอืม ซอยน้ำใหม่
เอาน้ำบ่แทง
อืม เขาได้กระเจน จะเลือดออก
อืม
ปั๊บเนี่ย
มาพี่น้องคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบาย